อ่านสะกดคำสระอิมีบอสะกด กออิบอกิบ ขออิบอขิบ คออิบอคิบ งออิบองิบ จออิบอจิบ ฉออิบอฉิบ ชออิบอชิบ ซออิบอซิบ ดออิบอดิบ ตออิบอติบ ถออิบอถิบ ทออิบอทิบ นออิบอนิบ บออิบอบิบ ปออิบอปิบ ผออิบอผิบ ฝออิบอฟิบ พออิบอพิบ ฟออิบอฟิบ มออิบอมิบ ยออิบอยิบ รออิบอริบ ลออิบอลิบ วออิบอวิบ สออิบอสิบ หออิบอหิบ ออิบออิบ